สวัสดีค่ะ ดิฉันพิชานันท์อารามโชตินะคะ พบกับรายการพัสดุทอล์กนะคะ รายการที่จะนำสาระสำคัญเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างนะคะ มาเล่าสู่กันฟัง และในวันนี้นะคะ ดิฉันไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะคะ ขอต้อนรับคุณภักสุพัฒน์โสภามีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าพี่จุ๊บแจงนะคะ
ค่ะ
พี่จุ๊บแจงนะคะ เป็นนักวิชาการพัสดุชำนาญการพิเศษนะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่อบรมหลักสูตรการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐจากกรมบัญชีกลางนะคะ ในระดับสูงที่สุดเลยนะคะ แล้วก็เป็นกูรูของมหาวิทยาลัยเราเลยก็ว่าได้นะคะ วันนี้นะคะก็เลยอยากจะชักชวนนะคะพี่จุ๊บแจงนะคะมาเล่าสู่กันฟังในเรื่องของเกี่ยวกับหนังสือเวียนว214 ว่ามีแนวทางการกำหนดคุณสมบัติอย่างไร หรือมีสาระสำคัญอะไรบ้าง อยากจะให้พี่จุ๊บแจงนะคะเล่าถึงเจตนารมณ์ของหนังสือเวียนฉบับนี้ค่ะ
ค่ะ เจตนารมณ์ของว214 นะคะที่ผ่านมาหน่วยงานมีการกำหนดสเปคกำหนด TOR กำหนดไปกำหนดมากลายเป็นล็อกสเปคหรือแม้กระทั่งแนวทางการพิจารณาของคณะกรรมการที่พิจารณาแล้วในเรื่องเดียวกันอีกหน่วยงานหนึ่งบอกว่า เป็นสาระสำคัญก็ให้ตกคุณสมบัติอีกหน่วยงานหนึ่งบอกว่าไม่เป็นสาระสำคัญก็ให้ผ่านคุณสมบัติเหล่านี้ล้วนเป็นปัญหาในการปฏิบัติงานว214ก็เลยกำหนดแนวปฏิบัติให้เป็นแนวทางเดียวกันเพื่อการปฏิบัติงานที่ครบถ้วนถูกต้องและเป็นไปในทิศทางเดียวกันค่ะ
อย่างนี้นะคะ แล้วแยกเป็นหัวข้อสำคัญสำคัญอะไรได้บ้างคะให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นค่ะพี่จุ๊บแจง
ค่ะ ว214จะมีประเด็นสำคัญอยู่2ประเด็นนะคะประเด็นแรกก็คือการกำหนดคุณสมบัติของผู้ยื่นข้อเสนอในงานจ้างก่อสร้างแล้วก็งานซื้อหรือจ้างที่ไม่ใช่งานก่อสร้างนะคะอีกประเด็นหนึ่งก็คือแนวทางการพิจารณาอะไรที่ไม่ใช่สาระสำคัญก็จะกำหนดไว้ในว214ค่ะ
ค่ะ ค่ะงั้นขออนุญาตไปเริ่มที่หัวข้อแรกเลยนะคะพี่จุ๊บแจงหัวข้อแรกนะคะจะเป็นการกำหนดคุณสมบัติของงานก่อสร้างนะคะมีแนวทางการกำหนดอะไรบ้างคะพี่จุ๊บแจง
ค่ะ ในงานก่อสร้างนะคะที่เป็นวิธีประกาศเชิญชวนก็ต้องกำหนดคุณสมบัติของผู้ยื่นข้อเสนอให้เป็นไปตามแบบที่คณะกรรมการนโยบายกำหนดนะคะซึ่ง ในแบบนี้ก็ให้ใช้กับวิธีคัดเลือกแล้วก็วิธีเฉพาะเจาะจงโดยอนุโลมนะคะซึ่งได้กำหนดว่า งานก่อสร้างที่มีมูลค่างานตั้งแต่1ล้านบาทขึ้นไป จะต้องกำหนดคุณสมบัติของผู้ยื่นข้อเสนอเป็นนิติบุคคลเท่านั้นค่ะ
อืมค่ะแล้วถ้าเกิดต่ำกว่า1 ล้านบาทล่ะคะพี่จุ๊บแจง
ถ้ากรณีงานก่อสร้างที่มีมูลค่าต่ำกว่า 1 ล้านบาท ก็ให้หน่วยงานมีดุลพินิจสามารถกำหนดเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลก็ได้ค่ะ
ค่ะแล้ว มีต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของคุณสมบัติของงานก่อสร้างเนี่ยนะคะพี่จุ๊บแจงมีอะไรบ้างคะที่ห้ามกำหนดคุณสมบัติเลยคะ
ข้อห้ามจะมีอยู่ประมาณ 3-4 ประเด็นนะคะ ประเด็นแรกก็คือห้ามกำหนดผู้ยื่นข้อเสนอจะต้องมีผลประกอบการเป็นกำไร หรือมีผลประกอบการที่ไม่ขาดทุน นัยยะเหล่านี้ล้วนเป็นนัยยะเดียวกันกำหนดไม่ได้นะคะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือการกำหนดที่จะต้องให้ยื่นใบประกอบวิชาชีพวิศวกรรมนะคะ ซึ่งห้ามกำหนดเด็ดขาดก็คือมายื่นในขณะเข้าเสนอราคาเนื่องจากอะไร เนื่องจากว่า ระหว่างที่รอการพิจารณาผลหรือการลงนามสัญญา ผู้ยื่นข้อเสนอจะมีระยะเวลาที่จะไปทำคุณสมบัติในข้อนี้ได้ครบถ้วนก่อนวันมาลงนามสัญญากับเราได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือการแต่งตั้งตัวแทนจำหน่ายในครุภัณฑ์ประกอบ
อืมค่ะ
ซึ่งงานก่อสร้างเราได้อะไรคะน้องบี
จริงๆเราจะได้สิ่งก่อสร้างขึ้นมาเป็นอาคารเป็นสิ่งก่อสร้างต่างๆใช่ไหมคะ
ใช่ บรรดาครุภัณฑ์ประกอบไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรับอากาศ
ค่ะ ปั๊มน้ำเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพวกนี้ใช่ไหมคะพี่แจงค่ะ
ใช่เหล่านี้เขาเรียกว่าครุภัณฑ์ประกอบ
ค่ะ
ห้ามกำหนดแต่งตั้งตัวแทนจำหน่าย
อ
หรือกำหนดว่าจะต้องมีหนังสือรับรองอะไรจากผู้ผลิตก็กำหนดไม่ได้นะคะ
ืม อืม
เนื่องจากเราจ้างก่อสร้าง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในงานจ้างก่อสร้างอะไรที่มันมาประกอบเป็นงานจ้างก่อสร้าง
ค่ะ
ผู้รับจ้างย่อมจะต้องดูแลความชำรุดบกพร่อง
อาค่ะ
ในสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดค่ะ
ค่ะอืมแล้วในสิ่งก่อสร้างเนี่ยค่ะก็จะมีในเรื่องของผลงานที่ผ่านมานะคะพี่จุ๊บแจงแบบนี้ผู้รับจ้างนะคะจะยื่นผลงานของเขายังไงดีคะมีแนวทางกำหนดยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ เรื่องผลงานก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะ การจะกำหนดผลงานก่อสร้างก็ต้องกำหนดว่าเป็นผลงานที่เป็นสัญญาเดียว และต้องเป็นผลงานประเภทเดียวกัน สัญญาเดียวเป็นแบบไหน หลักเกณฑ์ในการกำหนดผลงานก่อสร้างนะคะ จะต้องกำหนดได้ไม่เกิน 50% ของวงเงินที่จะซื้อจะจ้าง
อืม
ดังนั้นถ้ากรณีที่เรากำหนดมูลค่าผลงานที่ 500,000 สัญญาเดียวก็คือนำมาสัญญาเดียวมายื่น
อืม
ถ้าผู้ประกอบการนำมาหลายสัญญาแล้วมารวมกันเป็น 500,000 แบบนี้ไม่ได้นะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็สัญญานี้ที่นำมายื่นนะคะ ผลงานจะต้องเป็นผลงานที่ได้ดำเนินการส่งมอบแล้วก็ตรวจรับครบถ้วนเรียบร้อย
อา ครบถ้วนอืมค่ะ
ถึงจะใช้งานได้นะคะ
ใช่ค่ะก็ต้องตรวจสอบตรงนี้ด้วยนะคะว่าผลงานที่นำมายื่นเนี่ยเป็นร้อยละ50ไหมตามที่เรากำหนดแล้วก็
ค่ะ
ถูกต้องส่งมอบครบถ้วนแล้วหรือยังอย่างนี้นะคะในการตรวจสอบงั้นต่อไปนะคะจะขอถามน่าจะมีอีกหนึ่งประเด็นเลยค่ะที่คนสงสัยกันเยอะมากเลยจะเป็นการระบุยี่ห้อวัสดุในสิ่งก่อสร้างค่ะพี่จุ๊บแจงอันนี้ทำได้ไหมคะ
ค่ะ วัสดุในสิ่งก่อสร้างก็อย่างเช่นถ้าเป็นในห้องเนาะก็จะมีพวกกระเบื้องฝ้าเพดานซิงค์ล้างมืออ่างล้างจานสุขภัณฑ์ต่างๆเนื่องจากว่าอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ สุขภัณฑ์ต่างๆ
มันถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่นำมาใช้ในสิ่งก่อสร้าง
ค่ะ
แล้วงานที่ ผู้รับจ้างเขาจะส่งเราก็คืองานก่อสร้าง
ค่ะใช่
ในเรื่องของยี่ห้อเนี่ยกรณีที่มีมาตรฐาน
อืม
กรณีที่มีมาตรฐานให้กำหนดเป็นมาตรฐานไว้นะคะ
อืม ค่ะ โอเค
ส่วนถ้ากรณีที่หน่วยงานอยากจะใช้วัสดุที่เป็นที่นิยมในขณะนั้นแล้วยังไม่มีมาตรฐานกำหนดไว้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ให้ระบุยี่ห้อได้แต่การกำหนดยี่ห้อจะต้องระบุไม่น้อยกว่า3ยี่ห้อนะคะเนื่องจากว่าจะต้องระบุเป็นลักษณะเปิดกว้าง
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะต้องระบุ มาตรฐานเทียบเท่าไว้ด้วย
อืมค่ะ
กรณีที่ผู้ยื่นข้อเสนอนะคะนำวัสดุที่มีคุณภาพเทียบเท่ามายื่นต่อคณะกรรมการตรวจรับพัสดุ
ค่ะ
แล้วคณะกรรมการยอมรับในสิ่งนั้น
ค่ะ
ก็ให้ถือว่าคุณภาพของสิ่งนั้นเทียบเท่ากับคุณภาพของยี่ห้อที่เรากำหนดไว้แต่ข้างต้นนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งการพิจารณานี้ก็ให้ถือ การพิจารณาของคณะกรรมการตรวจรับพัสดุในครั้งนั้นให้ถือเป็นที่สุดในครั้งนั้นไปค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อค่ะก็ถามว่าระบุได้ไหมก็สามารถระบุได้นะคะแต่ถ้าจะจำเป็นต้องระบุยี่ห้อก็ให้ระบุตั้งแต่3ยี่ห้อขึ้นไปนะคะแล้วก็
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีมาตรฐานอะไรที่มีอยู่แล้วก็ให้ใช้เกณฑ์มาตรฐานนั้นนะคะถ้าระบุยี่ห้อก็ระบุวัสดุเทียบเท่ามาด้วยนะคะใช่ไหมคะงั้นต่อไปจะเป็นในส่วนของงานซื้อหรือจ้างที่ไม่ใช่งานก่อสร้างบ้างค่ะพี่จุ๊บแจง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ค่ะจะมีการกำหนดผลงานด้วยได้ไหมคะ
งานซื้อหรือจ้างที่ไม่ใช่งานก่อสร้างจริงห้ามกำหนดนะคะเรื่องผลงานแต่ถ้ามีความจำเป็นก็สามารถที่จะกำหนดได้
ค่ะ
ก็ให้ใช้หลักเกณฑ์เดียวกันกับงานก่อสร้าง
อืมค่ะถ้าในความเป็นจริงก็คือห้ามนะคะห้ามกำหนดเลยแต่ว่าเมื่อจำเป็นจริงๆนะคะก็ให้ใช้หลักเกณฑ์เดียวกันเนาะกับงานก่อสร้างโอเคค่ะแล้วถ้าอย่างนั้นคุณสมบัติอื่นๆที่ห้ามไว้ในงานซื้อเนี่ยค่ะพี่จุ๊บแจงยังมีอีกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ในงานซื้อในงานจ้างที่ไม่ใช่งานก่อสร้างนะคะ
ใช่ค่ะอืม
ตามพรบมาตรา 9 ก่อนเนาะก็ได้พูดไว้ชัดว่าห้ามระบุยี่ห้อนะเวลากำหนดสเปคเวลากำหนด
ค่ะ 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 อืม
รายละเอียดคุณลักษณะเฉพาะต่างๆ
ค่ะ
ใกล้เคียงยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งก็ไม่ได้ใกล้เคียงผู้ขายรายหนึ่งรายใดก็ไม่ได้ว 214ก็กำชับมาอีกว่าห้ามสิ่งเหล่านี้นะค่ะ
ไม่ได้ ก็ไม่ได้ ค่ะ ค่ะ อื มค่ะ
อีกประการหนึ่งก็คือห้ามระบุแหล่งผลิต
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นประเทศหรือทวีปก็ห้ามระบุเด็ดขาด
อื ม ค่ะ
เพราะว่าถือว่าคุณล็อกสเปค
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องเป็นลักษณะเปิดกว้างก็คือระบุไม่ได้
อืม ค่ะเปิดกว้างเลยใช่ไหมคะแล้วเหมือนเมื่อกี้ที่ได้ฟังมานะคะจะมีในส่วนของงานก่อสร้างห้ามระบุการแต่งตั้งตัวแทนจำหน่ายในอุปกรณ์ประกอบค่ะแล้วในครุภัณฑ์นะคะพี่จุ๊บแจงห้ามด้วยเหมือนกันไหมคะมีข้อห้ามไหมเอ่ย
ใช่ ค่ะ ค่ะ ในครุภัณฑ์ถ้ายกตัวอย่างเป็นรถยนต์เนาะถ้าเราจะซื้อรถยนต์
ค่ะ ค่ะ
อะไรหรืออุปกรณ์ประกอบก็อย่างเช่นพวงมาลัย
ไฟเลี้ยวไฟท้ายเบาะหนังพ่วกนี้ใช่ไหมคะอืมค่ะ
ใช ใช่ค่ะไฟเลี้ยวไฟท้ายเหล่านี้ก็ถือเป็นอุปกรณ์ประกอบซึ่งห้ามกำหนดเด็ดขาดคือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่มีห้ามกำหนดว่าต้องเป็นตัวแทนจำหน่าย
อืมค่ะ
ห้ามเด็ดขาด
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่า ขอยกตัวอย่างเลยแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าหน่วยงานเนี่ยค่ะต้องการจะซื้อครุภัณฑ์ที่มีมูลค่าค่อนข้างสูง เป็นครุภัณฑ์วิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็จะอาจจะเป็นเครื่องโครโมโตกราฟพวกนี้นะคะ
อ่า
เลยอยากจะทราบว่าเราอ่ะจะให้เขาระบุเป็นหนังสือแต่งตั้งตัวแทนจำหน่ายแบบเนี้ยในครุภัณฑ์ชิ้นเนี้ยจะทำได้ไหมคะพี่จุ๊บแจง
ค่ะ ต้องบอกว่าถ้าเป็นกรณีจำเป็นสามารถกระทำได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
จำเป็นยังไงอาจจะมีมูลค่าสูงหรือเป็นครุภัณฑ์ที่ซับซ้อนต้องการตัวแทนจำหน่าย
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถที่จะกำหนดได้แต่การกำหนดจะต้องเป็นลักษณะเปิดกว้างนะคะเปิดกว้างแบบไหน
อื ม
เปิดกว้างอย่างน้อยต้องเป็นตัวแทนที่ได้รับการแต่งตั้งจากผู้ผลิตหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายภายในประเทศ
อืมค่ะ
คือผู้ยื่นข้อเสนอสามารถที่จะเลือกใช้วรรคใดวรรคหนึ่งได้นะคะ
ค่ะ อ๋อแล้วแบบเนี้ยเขาต้องยื่นเข้ามาตอนไหนคะพี่จุ๊บแจง
ถ้ากำหนดให้มีการแต่งตั้งตัวแทนจำหน่ายในการซื้อหรืองานจ้างที่ไม่ใช่งานก่อสร้างนะคะจะต้อง
ค่ะ
ให้ยื่นในขณะเข้าเสนอราคาเนื่องจากอะไรก็ในเมื่อเราอยากจะได้เพราะฉะนั้นเขาถ้าเกิดเขามีก็คือผ่านคุณสมบัติถ้าไม่มีก็ตกคุณสมบัติไป
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะตรงนี้คือชัดเจนเลยนะคะถ้ามีก็ให้ยื่นมานะคะในเมื่อเรากำหนดไว้แล้วนะคะว่าต้องการให้มีนะคะงั้นต่อไปนะคะจะเป็นแนวทางการพิจารณาของคณะกรรมการพิจารณาผลนะคะว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อะไรเป็นสาระสำคัญอะไรไม่เป็นสาระสำคัญเพื่อให้คณะกรรมการใช้เป็นแนวทางในการพิจารณาผลนะคะพี่จุ๊บแจง
ค่ะบรรดาเอกสารไม่ว่าจะเป็นหนังสือรับรองการจดทะเบียนใบสำคัญรับรองการจดทะเบียนหุ้นส่วนบริษัท
ค่ะ
ใบพพ20
ค่ะ
หรือใบภาษีมูลค่าเพิ่มหรือแม้กระทั่งหนังสือรับรองผลงานเหล่านี้ถ้ากรณีผู้ยื่นข้อเสนอได้ยื่นเข้ามาแล้วไม่ได้รับรองสำเนาถูกต้องนะคะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ก็ให้ถือว่าเป็นความผิดพลาดผิดหลงเพียงเล็กน้อยไม่ถือเป็นสาระสำคัญเนื่องจากว่าเอกสารเหล่านี้เป็นเอกสารที่สามารถสืบค้นจากส่วนราชการได้
อื ม ค่ะ อืมค่ะ
ดังนั้นถ้ากรณีหลงลืมรับรองสำเนาถูกต้องก็สามารถที่จะให้ผ่านคุณสมบัติได้นะคะ
อืมค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งก็คือ บรรดาเอกสารอะไรก็แล้วแต่ที่ได้ยื่นเข้ามาและจะต้องมีการติดอากรสแตมป์
ค่ะ
น้องบีคะอากรสแตมป์เนี่ยถ้า ถ้าตามระเบียบของ
ค่ะ ของพัสดุ
ระเบียบ 60 ค่ะ
ใช่ค่ะ
จะไม่มีข้อไหนเลยที่บอกว่าจะต้องมีกำหนดให้ติดอากรสแตมเพราะนั้นการติดอากรสแตมถือว่าเป็นเรื่องของกฎหมายอื่น
ค่ะ แต่กอนสแตมอาจจะไม่มี ค่ะใช่
ก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดผิดหลงเพียงเล็กน้อยไม่ใช่สาระสำคัญสามารถที่จะนำมาติดได้ภายหลังก่อนวันที่จะมาลงนามสัญญากับเราได้กรณีที่ผู้ยื่นข้อเสนอเป็นผู้ชนะนะคะ
อื ม อ๋อค่ะ
แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือประการสุดท้ายนะคะประการสุดท้ายเนี่ยบางบริษัทนะคะจะมีบัญชีผู้มีอำนาจควบคุมบางบริษัทก็ไม่มีบัญชีผู้มีอำนาจควบคุมเพราะฉะนั้นการที่บริษัทใดไม่มีบัญชีนี้ก็คือบัญชีผู้มีอำนาจควบคุม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะไม่ยื่นมาก็ไม่ถือว่าตกคุณสมบัติ
อา ค่ะ
แต่ถ้ามีก็ต้องยื่นมา
ค่ะ
เพราะว่าในระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐนะคะ
ค่ะ
เขาให้สามารถที่จะคลิกตรงจุดที่ถ้าเกิดมีก็คลิกว่ามีก
ค่ะ มีค่ะ
็ ยื่นเข้ามาให้กรรมการได้ตรวจ
ค่ะ อืม
นะคะถ้าไม่มีก็ไม่ถือว่าตกคุณสมบัติแต่อย่างใด
ค่ะก็ชัดเจนเลยนะคะตรงตามประกาศเลยนะคะ
ค่ะ
ก็คือถ้ามีก็ยื่นนะคะก็แนบไฟล์มาแต่ถ้าไม่มีนะคะก็ไม่จำเป็นต้องยื่นไม่ถือว่าผิดนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วทั้งหมดทั้งมวลที่เราคุยกันมาเนี่ยค่ะพี่จุ๊บแจง
ค่ะ
ผู้ประกอบการเขาจะทราบได้ยังไงคะ
ค่ะเอกสารใดที่เราต้องการอยากจะให้ผู้ยื่นข้อเสนอจะต้องยื่นเข้ามาเพื่อให้เราพิจารณานะคะจะต้องกำหนดไว้ให้ชัดเจนในประกาศเชิญชวนหรือหนังสือเชิญชวนนะคะสิ่งเหล่านี้ก็ให้ใช้กับวิธีคัดเลือกโดยอนุโลมด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็คือชัดเจนมากๆเลยนะคะสำหรับประเด็นของหนังสือเวียนว214นะคะต้องขอขอบคุณนะคะผู้เชี่ยวชาญคือขอบคุณพี่จุ๊บแจงมากๆเลยนะคะวันนี้ที่มาให้ความรู้กับเรานะคะคือเป็นประโยชน์กับหน่วยงานของเรามากๆเลยนะคะแล้วก็เป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการในเรื่องของความเป็นธรรมด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะรายการพัสดุทอล์กนะคะหมดเวลาลงแล้วไว้พบกับเราคลิปใหม่ในสัปดาห์ถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ
<laughs> เช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ